กบยางที่ราคาที่ถูกที่สุด และในเหยื่อกบยางที่แพงที่สุด action มันจะประมาณไหน โดยเฉพาะตัวนี้รูปทรงที่แปลกประหลาด action มันจะแปลกประหลาดไหมโคตรแปลก เพื่อนๆสามารถกอกลับมาได้ครับแต่ว่าต้องกอเบาๆเนี่ยถ้ากอกลับมาเบาๆนะครับ act มันก็จะออกเหมือนกัน อืม อืมอืมอุ้ยหนักเลยเว้ยโอ้ยเยี่ยโลยสัตว์ กราบสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม Jackkiy และในวันนี้ครับผมจะมาทำการรีวิวเหยื่อกบยางที่ราคาถูกที่สุดไปยันแพงที่สุดมันเป็นอย่างไร action ของมัน และจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับที่ผมพอใจมากนะครับมีนะนะหลายคนชอบมากนะครับแล้วก็รู้สึกโอเคได้เห็นหน้าตาเหยื่อแล้วก็รูปแบบการพัฒนาเขาบอกว่าคลิปผมนั้นทำออกมานำเสนอได้ดีมากครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่สนใจเกี่ยวกับคอนเทนต์ตัวนี้นะครับแต่นานๆทีคงจะทำแหละครับมันเป็นคอนเทนต์ไม่ได้แบบว่าทำยาวนะครับมันเป็นแค่ หนึ่งถึงสอง คลิปก็คือจบไปเลยนะวันนี้นะครับเราจะมาทำการดู action เหยื่อของแต่ละตัวกันว่ามันเป็นอย่างไรในเหยื่อกบยางที่ถูกที่สุดและในเหยื่อกบยางที่แพงที่สุดทั้งสองตัวนี้ความแตกต่างมันเป็นอย่างไร action มันจะประมาณไหนโดยเฉพาะตัวนี้แต่ก่อนจะไปดูตัวที่แพงที่สุดเรามาดูตัวราคาที่ถูกที่สุดไล่ลงไปกันเลยครับผมไป อ่ะนะครับสำหรับเหยื่อกบยางที่ถูกที่สุดนะครับราคาสิบบาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกบยางทรงแบบธรรมดาเลยนะใบหลิวเดี่ยวใบหลิวทรงหยดน้ำนะครับน้ำหนักก็จะไม่ค่อยหนักมากนะครับมาลองดูระยะกัน ที่ทำได้นะเอ้ยแต่ทำไม act มันแปลกๆว่ามันเลื้อยวะเฮ้ยเพื่อนๆสังเกตดู action ของเหยื่อนะครับ ดูมันเลื้อยอ่ะ มันดืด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 ไป โคตรจะเลื้อย หงายท้องด้วย action ต้องบอกว่าห่วยมากครับสำหรับสิบบาทนะดูดิ มันไม่เอาทรงเลยอ่ะมันไปดืดๆไม่เอาทรงอะไรเลยนะครับสำหรับเหยื่อตัวนี้นะถ้ากอเร็วๆนะครับคือมันม้วนมาเลยอ่ะ เนี่ย ปัดน้ำม้วนมาเลย ไม่มี action ครับเสียงใบหลิวแทบไม่ทำงานครับใบหลิวมันเล็กนิดเดียวเองไม่ทำงานเลยก็ว่าได้นะนะฮะก็สำหรับกบยางราคาสิบบาทนะครับบอกเลยนะฮะว่าห่วยแตกนะครับใช้ไม่ได้เลยนะฮะเอาแน่เอานอนเลยไม่ได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะเอาแบบตรงๆจากใจผมเลยนะเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้นะครับระยะทำไปเนี่ยถือว่าโอเคอยู่ยังตีได้อยู่นะครับรอบผมตีสบายนะคันผมก็รัวเวทคือทุกอย่างคือมันเหมาะสมกันมากเลยนะฮะ ตัวนี้คือเหมือนเอาไว้เล่นขำๆอะนะมันคงจะเป็นเหยื่อตัวสุดท้ายจริงๆที่ถ้าคิดอะไรไม่ออกให้หยิบมานะฮะโอเคครับสำหรับเจ้าเหยื่อตัวราคาสิบบาทนะครับเพื่อนๆก็ได้เห็น action ไปแล้วนะครับว่ามันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะม้วนตัวพลิกกับตัวเสียงก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะโอเคงั้นเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผม อ่านะฮะสำหรับเหยื่อตัวต่อมานะฮะก็จะเป็นกบยางในราคาสามสิบกว่าบาทนะฮะที่ผมได้มานะตัวนี้นะใช่ป่าวะสามสิบ ยี่สิบหรือสามสิบนี่แหละนะสำหรับเหยื่อกบยางตัวนี้นะฮะมาเป็นใบหลิวแบบคู่ซึ่งใบหลิวแบบคู่ก็จะตีน้ำดังตัวนี้เป็นใบหลิวคู่นะครับพอมันเป็นใบหลิวคู่ปุ๊บเสียงโคตรดัง action โคตรดี การกอกลับมานะครับถือว่าไม่ค่อยเป๋มากนะครับคือที่มันเป๋เนี่ยอาจจะเป็นที่ผมถักสายหน้าด้วยเพราะว่าอันนี้ผมชุดตกชะโดนะเอามาตก เหยื่อกบยางมันก็จะเป๋หน่อยมันต้องเล่นเหยื่อยางตัวใหญ่ๆกอกลับมาช้าๆนะครับ เสียงลั่นเสียงดีเลยตัวนี้นะ อืมถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับเหยื่อกบยางราคาสามสิบบาทใช้งานได้ ในราคาสามสิบบาทนะ ไม่แย่นะฮะตัวนี้ถือว่าไม่แย่ไม่แย่อันนี้น่าจะเป็นโมนตลาดถ้าผมจำไม่ผิดนะโมนหน้าตาแบบเนี้ยเคยเห็นเห็นมาเยอะแล้วสำหรับกบยางราคาสามสิบบาทนะครับตัวนี้ที่ผมบอกว่าเป็นโมนตลาดเนี่ยมันหมายถึงว่ามันเป็นโมนที่ถูกออกแบบแล้วก็ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วมีคนทำขายกันเยอะมากๆเลยนะครับเป็นโมนตลาดนะถ้าเพื่อนๆพิมพ์เข้าไปในพวกแอปซื้อของแอปอะไรอย่างเงี้ยแอปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆเขียนไว้ว่าโมนกบยางนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีโมนขายเต็มไปหมดเลยนะฮะสามารถไปซื้อมาแล้วก็ไปซื้อน้ำยางมาผสมทีนี้ก็มาชุบกบยางใช้งานเองก็ได้นะฮะผมบอกเลยว่าอยากได้สีอะไรตามใจเลยครับอยากให้มันสวยอยากให้อะไรก็เนี่ยบางคนนะครับถ้าคิดว่าเป็นคนที่จะเล่นกบยางเยอะมากๆก็ทำใช้เองได้นะฮะแล้วก็เอาไปแจกเด็กนะบางคนก็สร้างเป็นอาชีพนะฮะอย่างเช่นผมนะครับก็เป็นกบยางพาเจ๊งนะครับแต่คนถามหากันเยอะฮะแต่ไม่ขายสักทีนะเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ล้อเล่นฮะเจอกันต้นปีหน้าครับผมสำหรับกบยางสามสิบบาทนะครับถือว่าใช้งานดีกับอุปกรณ์แล้วก็ texture ที่เขาให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตาของเจ้ากบยางที่ดูหล่อเหลานะครับใบหลิวที่ให้มาคู่นะครับตัวเบ็ดที่ออกแบบมาดีนะแต่องศาเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ลึกไปหน่อยนะอันนี้อาจจะเปิดยากนะถ้าโดนปลาก็ต้องวัดแรงๆหน่อยนะฮะให้ตัวเบ็ดเปิดนะไปดูเหยื่อกบยางตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับว่าคือกบยางอะไร และนี่ก็คือกบยางในราคาหกสิบกว่าบาทนะครับผมตัวนี้นะนี่ก็จะเป็นกบยางอีกตัวหนึ่งนะครับที่สวยมากๆตัวนี้ผมชอบเป็นการพิเศษจากใจเลยคือหน้าตามันหล่อเท่มากนะครับใบหลิวให้มาเป็นใบหลิวคู่นะครับเป็นทรงใบไม้นะครับผมดัดหนึ่งใบนะฮะแล้วก็ทรงปกติหนึ่งใบนะฮะนั่นก็คือใบหลิวที่ถูกสร้างเสียงแล้วก็สร้างฟองนะครับสำหรับสองใบหลิวแบบนี้นะซึ่งสองใบหลิวแบบนี้ถือว่าเป็นทุนนิยมที่นิยมสุดๆเลยนะฮะสำหรับกบยางพาเจ๊งผมก็ใช้รูปแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับตีน้ำดีทำระยะได้ดีน้ำหนักของตัวเหยื่อจะเพิ่มมาอีกนะครับก็จะทำระยะได้นะฮะแต่ข้อเสียมันก็ยังพอมีอยู่นะครับใบหลิวที่เยอะขึ้นนะฮะก็อาจจะทำให้ติดสวะได้ง่ายนะครับหรือถ้าใบหลิวมันไปติดพวกผักหรืออะไรนิดๆหน่อยๆแค่อันเดียวมันจะเสียทันทีเลยเสียงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นกับหมายที่มันค่อนข้างจะโล่งๆหน่อยแต่วิธีแก้เกมก็มีเยอะครับผมมาดูสำหรับ action เจ้าเหยื่อกบยางราคานี้กันครับ น้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับกบยางตัวนี้ผมบอกเลย กอกลับมาตรงนะครับตัวนี้กอกลับมาตรงแล้วก็เสียงลั่นนะเฮ้ยเสียงดีนะเพราะว่ามันเป็นสองใบหลิว อ่า เสียงดีเสียงดีเสียงดี โอ้ย ปลาช่อนหรือปลานิลดูดเมื่อกี้ปลานิลปลานิลไล่กัดกบยาง ลูกปลานิลนะ ดู action เหยื่อโอ้โห action เนี่ยถือว่าใช้งานได้โอเคเลยหกสิบบาทผมก็มองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่านะน่าซื้อน่าใช้นะ เออเข้าท่าเว้ยเข้าท่าอันนี้ถือว่าแจ๋วมากนะหกสิบบาทติดอย่างเดียวเรื่องน้ำหนักนะครับน้ำหนักเบาไปหน่อยนะมันก็จะเป็นกบยางที่เก็บทุกแต้มนะครับถ้าเป็นปลาช่อนตัวเล็กๆก็เราก็จะได้เล่นหน่อยนะฮะเพิ่มโอกาสที่จังหวะที่ปลากัดนะครับจะเข้าไปที่ตัวเหยื่อเต็มๆเลยเวลาวัดปลาก็จะได้อยู่เลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียปลาไปนะฮะเวลาวัดไม่อยู่นะโอกาสได้ก็จะเยอะขึ้นนะครับและนี่นะครับก็คือกบยางในราคาหกสิบกว่าบาทนะครับถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมแต่เรื่องการตีไกลอันนี้ต้องเค้นรอกหน่อยนะครับค่อยๆเค้นหน่อยปรับรอกดีๆแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่เหยื่อต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม นี่ก็คือกบยางอีกตัวหนึ่งนะที่ทรงสวยเฟี้ยวไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับกบยางตัวนี้นะฮะอ่านี่หน้าตาหล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลยนะฮะใบหลิวเป็นใบหลิวเดี่ยวแล้วนะครับก็จะเป็นทรงคล้ายๆแบบมันต้องการโล่
มันต้องการโล่มันจะวันน่ะ
ทรงเหลี่ยมๆนะครับและที่สำคัญนะครับใบหลิวตัวนี้ก็คือเป็นใบหลิวดัดนะครับถูกดัดขึ้นมาแล้วนะดัดเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับสำหรับกบยางตัวนี้นะครับอะไรมึง เห็นไหมว่ามันอ้วนมากเลยดูมันอ้วนมากเลย มาดูกันทางด้าน action ของเจ้าตัวเหยื่อกันบ้างครับสำหรับตัวนี้นะ น้ำหนักก็ค่อนข้างจะเบาเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้เบา นะ ใบหลิวเดี่ยวครับ ตัวเนี้ยจะมีความ พิเศษอย่างหนึ่ง เสียงของเขาจะไม่เหมือนกับตัวที่ผ่านมานะเสียงของเขาเนี่ยปกติมันจะเวลาเวลากอกลับมานะฮะถ้าเป็นใบหลิวคู่ไอตัวก่อนเมื่อกี้มันจะแบบแชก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 ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะมาเป็นเหมือนเสียงน้ำแตกอะ <laughs> กูจะอธิบายยังไงอะเสียงมันบุ๊ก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 มาเป็นบุ๋งบุ๋งนะครับไม่ได้แบบแฉะมาอะไรอย่างเงี้ยตีกลับมาตรงครับใบหลิวสะบัดดีอยู่แต่เสียงค่อนข้างเบานะครับพอมันเป็นใบหลิวเดี่ยวปุ๊บมันไม่มีอะไรเคาะเลยนะครับมันก็จะเบาหน่อยเพราะฉะนั้นนี่แค่หมายโล่งๆยังเงียบเลยครับอ่ะก็ยังพอมีแบบเสียงบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะเสียงเครื่องบินไงไอสัตว์เมื่อกี้ อ่ะเห็นไหมมันจะมีเสียงบุ๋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 งไอเนี่ยไอตัวนี้แหละทำอ่ะฟังใหม่ ต้องกอกลับมาเร็วๆหน่อยนะครับ เสียงถึงจะออก อ่าเนี่ยเสียงออกนะครับ อ่านี่นะฮะเสียงมันถึงจะออกนะกอกลับมาเร็วๆหน่อยนะ ถ้ากอช้าเมื่อไหร่ปุ๊บมันแบบเสียงไม่ค่อยออกอ่ะ อ่าตัวนี้ก็จะมีเสียงความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองคือเรื่องใบหลิวเดี่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่วิจัยแล้ววิจัยกันอีกนะครับสำหรับกบยางเนี่ยทำออกมาต้องลอง test แล้ว test อีกนะครับว่าเสียงไหนเป็นเสียงที่ดังที่สุดนะครับเสียงไหนเป็นเสียงที่รู้สึกว่าใช้แล้วโอ้น้ำแตกเลยกันทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ทำกบยางจะรู้ดีนะครับว่าการออกแบบใบหลิวให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยมันยากมากนะครับ body ก็ยากเหมือนกันนะครับมันยากทุกจุดเลยนะโดยเฉพาะตัว body แล้วก็ตัวใบหลิวนะครับสองตัวเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากมากใครๆก็อยากมีความเป็นเอกลักษณ์ใครๆก็อยากมี body ที่เป็นหน้าตาเป็นต้นฉบับเป็น original ของตัวเราเองเงี้ยสวยในแบบของเราแต่เรื่องราคาทำเนี่ยผมบอกเลยว่าจุกนะครับมันไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับนี่ยังไม่รวมแพ็กเกจนะครับถ้าอยากได้แพ็กเกจเป็นของตัวเองนะเดี่ยวๆเลยอย่างเงี้ยแพงมากนะครับจากใจผมเลยนะก็สำหรับกบยางตัวนี้นะครับก็จะเป็นกบยางตัวหนึ่งที่กอกลับมาไวๆเสียงจะออกดีนะครับตัวเล็กนะครับปลาช่อนน่าจะชอบน่าดูเลยนะฮะอ่ะไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยครับผม และนี่ก็คือเหยื่อกบยางในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับผมกบยางตัวนี้ก็จะเป็นกบยางตัวหนึ่งนะครับที่ถูกออกแบบมาเป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ body หรือใบหลิวเป็นของตัวเองนะครับตัวนี้ก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหยื่อกบยางตัวนี้นะฮะอ่านี่นะฮะตัวนี้น้ำหนักประมาณเก้ากรัมนะครับโคตรหนักนะฮะใบหลิวคู่นะครับ นู่นไปยันนู่น เข็นได้อีกนะแต่เอาแค่นี้พอ อ่านี่ก็จะเป็นเสียงกบยางอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองใบหลิวคู่นะครับ น้ำหนักเก้ากรัมนะครับตีอย่างไกลนะตัวนี้นะบอกไว้ก่อนนะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับก็จะเป็นกบยางอีกตัวหนึ่งที่ ต้องเล่นได้ดีแล้วนะครับผม เมื่อกี้เห็นปลาขึ้นเยอะนะครับตรงนี้ขอแวะเล่นหน่อยแล้วกันนะ เห็นปลามันขึ้นเยอะก็เลยแวะเล่นหน่อย What the fuck What you do ไอ้เฮียเบ็ดทิ่มเข้าไปใน body เลย มันเป็นลูกปลาสลิดนะแล้วปลาช่อนมันไล่กัดอยู่ อืม อืมอุ้ยหนักเลยเว้ยดูคันผมคันโกงเลยโอ้โห โลหรือเปล่า โอ้ยเยโลไอสัตว์โอ้โหหลุดพอดีเลย โอ้ยตัวโลปลาช่อนโลนะครับไม่ต้องใช้ gripper เลย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยนี่นะฮะปลาช่อนไซโลนะฮะโอ้โหอ้วนตับเลยนะแหม แจ๋ว และนี่นะครับก็คือกบยางในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะผมและเราไปดูกันที่ตัวสุดท้ายเลยครับผมเหยื่อกบยางที่แพงที่สุดเท่าที่ผมจะหามาได้และก็เป็นเหยื่อกบยางตัวหนึ่งที่ทุกคนอยากเห็นมากที่สุดกบยางตัวนี้หน้าตาไม่เหมือนกับชาวบ้านจริงๆครับและในประเทศไทยเราคนเล่นค่อนข้างน้อยหรือแทบจะไม่ค่อยเล่นกันเลยนะครับเพราะมันไม่ถูกโฉลกกับเกมบ้านเราและกบยางที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นะครับนั่นก็คือกบยางในราคา สี่ร้อยบาท และนี่ก็คือเหยื่อกบยางในราคาสี่ร้อยบาทครับเหยื่อกบยางที่เพื่อนๆถามกันมากที่สุดว่า action มันเป็นอย่างไรให้ผมมาลองเล่นให้ดูหน่อยได้หรือไม่ว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนปลากัดแล้วมันจะอยู่หรือเปล่าตัวนี้แต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่เล่นกับงานช่อนแน่นอนครับตัวนี้มันใหญ่เกินนะผมว่าไปเล่นงานชะโดคุ้มกว่านะฮะหน้าตามันก็โคตรจะแปลกแล้ว action มันจะแปลกประหลาดไหมผมบอกเลยโคตรแปลก น้ำหนักดีตีไกลครับตัวนี้โคตรหนัก เพื่อนๆต้องกอกลับมาแบบเนิบๆครับกอกลับมาแล้วเคาะเคาะเคาะ เคาะคันเคาะเบาๆ เคาะตึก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 เห็นไหมเห็นเห็นแอคมันไหม มันเหมือนอารมณ์แบบสิ่งมีชีวิตที่กำลังแบบกระเสือกกระสน อูแอคโคตรปั่น <laughs> นี่แหละฮะคือ action ของเจ้าเหยื่อกบยางตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆสามารถกอกลับมาได้ครับแต่ว่าต้องกอเบาๆเนี่ยถ้ากอกลับมาเบาๆนะครับแอคมันก็จะออกเหมือนกัน เนี่ยกอเบามากผมเห็นคุณเห็นไหมผมกอเบามากแอคมันจะเลื้อยมาประมาณนี้เลยฮะ นี่แหละฮะคือ action ของเจ้าเหยื่อกบยางตัวนี้เฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหมสี่ร้อยบาทนะครับคุณได้ action นี้ แต่จริงๆเหมือน action เนี้ย คนไทยเราเคยทำไปแล้วนะครับเคยมีคนทำไปแล้วเหยื่อกบยางผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร นะแต่แต่เหมือนมีคนทำไปแล้ว action นี้ทำไปเยอะแล้วด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นนานิกนะครับที่เคยทำ action นี้ไปแล้วนะกบยางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใครรู้บอกผมด้วยนะครับที่จะเป็นขาแบบนี้เลย ดูเตะแบบเนี้ยกระเสือกกระสนมานะครับและนี่แหละครับคือเจ้าเหยื่อกบยางในราคาสี่ร้อยบาท action ของเขาเป็นยังไงบ้างครับพิศวงหรือไม่แต่ผมคิดว่าไม่พิศวงสำหรับนานาที่เคยเล่น เหยื่อทรงแบบนี้มาก่อนแน่นอนแต่สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นแบบนี้ผมคิดว่าพวกคุณน่าจะแปลกใจดีเหมือนกันนะครับคงจะแบบตะลึงว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะหรือว่ามันปั่นดีวะ action มันก็ปั่นดีนะกระเสือกกระสนมาแบบนี้นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมาลอง test action ให้ดูนะครับผมแบบเหยื่อกบยางแต่ละตัวนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะตัวสุดท้ายนี่ผมแปลกใจจริงๆนะผมเคยเห็นคลิปต่างประเทศเขาเล่นน่ะเขาเล่นตัวนี้ตัวเป๊ะๆตัวเดียวกันกับผมเลยแต่เขาเล่นตัวสีชมพูแต่ว่าเกมบ้านเขาที่เขาเล่นเนี่ยอารมณ์มันคล้ายๆกับพวกปลาแบสอ่ะมันจะเป็นปลาแบบว่า ตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกัดดุๆหน่อยมาดูดใต้น้ำหรืออะไรประมาณเนี้ยลากเหยื่อลงไปแล้วเขาก็วัดแต่บ้านเขาจะไม่ค่อยวัดปลาแบบว่าฟึดเหมือนเราเหมือนกบยางอะตวัดเขาจะเน้นแบบว่ายื้อแค่ตั้งคันอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมเห็นนะมันก็เป็นแบบนั้นเลยบ้านเขาพอกัดปุ๊บเขาแค่ยื้อคันแบบปุ๊บขึ้นแค่นี้ก็พอนะแต่บ้านเราปลากัดปุ๊บตวัดขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะฮะแอคมันเล้าอยู่นะแอคมันกดส้นตีนอยู่นะถ้าปลามาเห็นนี่น่าจะชอบนะฮะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ก่อนจะไปนะครับฝากเสื้อ JKF ไปด้วยนะครับสำหรับเสื้อแขนยาวตัวนี้นะฮะเร็วๆนี้กำลังจะมาแล้วนะฮะเติมสต็อกใครที่พลาดรอบก่อนนะครับผมเตรียมตัวเก็บตังค์รอจัดได้เลยครับลงใน Shopee TikTok นะฮะแล้วก็ขายทางช่องทางส่วนตัวนะครับผมไซส์ที่เพื่อนๆหากันไม่ได้นะครับมากันเรียบร้อยแล้วนะฮะและสำหรับเหยื่อกบยางพาเจ๊งนะครับผมต้นปีหน้าครับผมกับคอลเลกชันหน้านะครับทั้งหมวกทั้งเสื้อตัวใหม่เช่นเดียวกันครับแต่เป็นแขนสั้นนะฮะเป็นสีดำบอกไว้ก่อนเสื้อสีดำนะฮะคอลเลกชันใหม่นะครับผมจาก JKF นะครับผมไว้เจอกันครับ ไป
Die.